คน เรามาอยู่กับ FBI ในส่วนคิวนะ วันนี้เราจะใช้ตัว ที่มันเป็นแบบนี้กัน คือถ้าจะพูดจริงๆก็ เนี่ยแหละ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นตัวละครใหม่ เป็นตัวละครใหม่ ที่บอกไว้เลยว่า ถ้าจะดีกว่าเดิมแน่นอน ถ้าใครอยากได้ ใครอยากให้ตัวละครนี้มาเป็นหน้าหน้าปก คลิปก็ กด แบบ อะไรกดไลค์มา ส่วน คนที่ไม่อยากให้เอามาก็ อะไรอ่ะ กดสองหรือ เออเอาอะไรดีอ่ะ คุณจะให้เลือกอะไรดีงั้นผมจะตั้งอย่างนั้นแล้วกันว่า ใครอยากให้เอาตัวนี้กดหนึ่งใครอยากให้เอาตัวตัวนี้กดสอง เออ เอานี้กันดีกว่าครับ ทุกคนครับ
เล่นกับ
ผมจะมี เอ่อ หน้าปกแบบนี้ ดีไหมครับ อย่างที่ผมบอกใครไม่อยาก ให้เอากดสองใครใครอยากให้เอากดหนึ่งนะครับ เอาอย่างนั้นเลยครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะมาใหม่ เดี๋ยวผม ผมมีธุระต้องทำอีก บ๊ายบาย
มีธุระด้วยอะ เออพอถ่ายเสร็จต้องเอาไปทำอะไรต่อ
เอ่อ เราจะพอแค่นี้นะครับ เราจะ มาแค่นี้ ผมจะซูมให้ดูตัวนะครับ นี่ โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน